ในพระธรรมของพระเจ้านะคะได้กล่าวไว้ว่าพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ทรงได้ถ่อมตัวลงเนาะทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขนเพราะฉะนั้นนะคะพระเจ้าจึงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์เช้าวันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงแล้วก็ยกย่องพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนาะผู้ที่ได้ทรงถ่อมพระองค์ลงนะคะและได้รับการยกชูขึ้นเหนือนามทั้งปวงด้วยกันนะคะให้เรามีโอกาสได้ยืนขึ้นดีไหมคะแล้วก็นมัสการพระองค์ด้วยบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะโอ้ข้ายกพระนามสูงสุด ให้เราร้องด้วยจิตใจที่ชื่นชมยินดีในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะคะ
โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด
ให้เราร้องบอกกับพระเจ้านะคะเราขอยกพระนามสูงสุดของพระองค์
โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด ลงจากสวรรค์สู่โลกา สำแดงหนทางจากโลกา สู่กางเขนชำระ ความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์ โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด
เวลานี้นะคะอยากให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเนาะ อยากให้เราร้องทูลกับพระองค์นะคะว่าในเช้าวันนี้เราเองปรารถนาที่จะเข้ามานมัสการพระองค์ ให้เราอธิษฐานแล้วเราขอบคุณพระเจ้านะคะในสิ่งที่พระองค์ทรงดูแลชีวิตของเราในตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา ขอบคุณพระเจ้าที่ยังคงอยู่กับเรานะคะไม่ว่าเราเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็ตามเนาะ และพระองค์เป็นพระเจ้าเดียวนะคะที่เราปรารถนาที่จะมายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์และถวายการสรรเสริญพระองค์หมดหัวใจของเราด้วยกัน
สิ่งที่ใจ ลูกต้องการ จะไว้ พระ เกียรติ ขอนมัสการ ด้วยสุดดวงใจ สิ่งที่มี อยู่ข้างใน จะไว้ สรรเสริญ มนต์ที่ลูกบูชา คือพระองค์ ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ ลูกร้องอยู่เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตที่ยังมี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย
ให้เราร้องบอกกับพระเจ้านะคะลูกต้องการลูกขอนมัสการพระองค์ด้วยสุดดวงใจของลูก
ใจ ลูกต้องการ จะไว้ พระเกีย ขอนมัสการด้วยสุดดวงใจ สิ่งที่มี อยู่ข้างใน ถวายสรรเสริญ หมดที่ลูกบูชา คือพระองค์
บอกกับพระเจ้าว่าเราขอให้พระองค์หมดดวงใจของเรา
ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ ลูกพร้อมอยู่เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตที่ยังมี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ ลูกพร้อมอยู่เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตที่ยังมี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ ลูกพร้อมอยู่เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตที่ยังมี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย
เวลานี้นะคะอยากให้อิสระกับพี่น้องนะคะถ้าพี่น้องท่านใดอยากนั่งลงสามารถนั่งลงได้นะคะหรือว่าท่านใดอยากยืนอยู่ก็สามารถยืนอยู่ได้นะคะ ในผู้อื่นนะคะความรอดไม่มีเลยเพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้านะคะ พระเยซูคริสต์นะคะเป็นนามที่แสนอัศจรรย์แล้วก็เป็นพระผู้ไถ่ พระนามเดียวเนาะที่เราอยากจะติดตามพระองค์เราอยากจะขอพึ่งพาในพระนามที่งดงามแสนอัศจรรย์ของพระองค์นะคะให้บทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่เราเองจะร้อง ยกชูพระนามอัศจรรย์ขององค์พระเยซูคริสต์พระนามเหนือนามทั้งปวงของเราด้วยกันค่ะ
เยซู ผู้ไถ่ที่งามเลิศ พระบารมี สูงเด่น องค์จอมราชัน บุตรพระเจ้า บริสุทธิ์เที่ยงธรรม พระผู้ใจอัศจรรย์ ดาวประจำรุ่ง แล้วสวรรค์ร่วมกล่าวสรรเสริญ สรรพสิ่งก้มกราบนมัสการ นมัสการ พระชายงดงาม พระนามเหนือ ทั้งปวงอยู่เหนือโลกา นมัสการ พระชายงดงาม พระนามเยซู พระนามเหนือ ทั้งปวง เยซู เยซู ผู้ไถ่ที่งามเลิศ พระบารมี สูงเด่น องค์จอมราชัน บุตรพระเจ้า บริสุทธิ์เที่ยงธรรม พระผู้ใจอัศจรรย์ ดาวประจำรุ่ง แล้วสวรรค์ร่วมกล่าวสรรเสริญ สรรพสิ่งก้มกราบนมัสการ
เราเอาพระนามอันอัศจรรย์ของพระองค์ด้วยกันนะคะ พระองค์เป็นพระนามที่แสนงดงามในชีวิตของเรา พระนามของพระองค์อยู่เหนือพระทั้งปวงในโลกนี้ ให้เราบอกกับพระเจ้านะคะว่าเรารักพระองค์เรารักพระนามของพระองค์เรารักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกัน
สรรเสริญนิรันดร์ข้ารักพระเยซู ข้ารักพระเยซู ข้าร้องสรรเสริญนิรันดร์ข้ารักพระเยซู ข้ารักพระเยซู ข้าร้องสรรเสริญนิรันดร์ข้ารักพระเยซู ข้ารักพระเยซู นมัสการ พระเจ้า พระนามเหนือ นามทั้งปวงอยู่เหนือโลกา นมัสการ พระเจ้า พระนามเยซู พระนามเหนือนามทั้งปวงเยซู
พระนามอัศจรรย์ของพระองค์ เพราะพระคุณของพระองค์เราทั้งหลายจึงได้อยู่ที่นี่ในวันนี้ เราขอบคุณพระองค์ในความดีของพระองค์ ความดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ขอพระเจ้าให้หัวใจที่หนักแน่นกับเราทุกคนในการติดตามพระองค์ ด้วยชีวิตแห่งความเชื่อและเชื่อฟังพระองค์ ขอพระเจ้าเปลี่ยนหัวใจของเราใหม่ เป็นหัวใจที่เราเองจะยอม ใช้ชีวิต ที่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์ ไม่เดินไหลไปกับกระแสของโลกนี้ แต่จะยอมให้พระเยซูคริสต์เจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ให้เราร้องเพลงนี้เพื่อบอกกับพระองค์ด้วยกันค่ะ
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนทรงไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
เวลานี้นะคะอยากให้พี่น้องมีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเรา เรามีนิสัยอะไรไหมที่เราต้องการให้พระเจ้าเปลี่ยนเราใหม่ เรามีความคิดไหนไหมที่เราอยากจะเปลี่ยนใหม่เรามีชีวิตด้านไหนไหมที่เราเองอยากจะยอมที่จะเชื่อฟังพระองค์และอยากให้พระองค์เปลี่ยนแปลงเราเพื่อเราเองจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระเจ้ามีชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อเราเองจะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่ถวายเกียรติกับพระองค์ด้วยกัน ให้เรามีโอกาสได้ร้องทูลกับพระเจ้าว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์เรารู้ว่าหลายครั้งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่เราขอกำลังที่มาจากพระองค์เปลี่ยนชีวิตของเราใหม่เพื่อชีวิตของเราจะสามารถเชื่อฟังพระองค์ได้อย่างแท้จริง
ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
พระเยซูคริสต์เจ้าเรา ขอขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของเราทั้งหลายได้รับ ความรอดของพระองค์ เราขอพึ่งพาในพระนามอันแสนอัศจรรย์ของพระองค์ ชีวิตของเราทั้งหลายมีความหวังใจอยู่ได้เพราะเรามีพระองค์ พระองค์เป็นผู้เดียวที่เราปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตและติดตามพระองค์ด้วยสุดใจของเราแม้ว่าเรายังมีความอ่อนแอมากมายแม้ว่าโลกนี้มีสิ่งดีที่ ล่อลวงมีสิ่งดีที่ล่อใจของเราให้เราเดินตามสิ่งเหล่านั้นแต่ขอพระองค์โปรดช่วยให้สายตาของเรานั้น กลับมองเห็นว่ามีพระองค์เท่านั้น ที่ สามารถเติมเต็มทุกสิ่งในชีวิตของเราได้และเราปรารถนาที่จะ ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ต่อไปตลอดชีวิตของเรา ขอให้หัวใจของเราชีวิตของเราเป็นดั่งเครื่องบูชาที่พระองค์พอพระทัยเราทุกคนในเช้าวันนี้ด้วยขอทุกเสียงของเราที่เราได้ร้องออกต่อพระองค์ทุกคำอธิษฐานที่เราได้ร้องทูลกับพระองค์นั้นเป็นที่ถวายเกียรติกับพระองค์ด้วย เราสรรเสริญและเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน